ปรับการกินยังไงหิวไหมในตอนเริ่มลด ต้องบอกว่ากินเยอะกว่าตอนอ้วนครับ และนี่คือความจริงของการลดน้ำหนัก ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ คนอ้วนเนี่ยไม่ได้กินเยอะครับ อยากให้ลองมองของกินทุกอย่างเนี่ยเป็นสารอาหารดู แล้วก็จะพบว่าส่วนใหญ่ของที่เรากินตอนอ้วนนะครับ มันก็จะเป็นของจำพวกน้ำตาลของหวานของมันของทอดจริงไหมครับ ไม่เชื่อลองไปสังเกตตัวเองดูนะ ซึ่งของพวกนี้เนี่ยเป็นสารอาหารที่อยู่ในประเภทของไขมันและคาร์โบไฮเดรตครับ ส่วนโปรตีนเนี่ยเรากินกันน้อยมากๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของเราต้องการสารอาหารครบทั้งหมดแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันนะครับ พอเราจะมาลดน้ำหนักเนี่ยมันก็แค่เป็นการเปลี่ยนการกินครับให้ได้สารอาหารครบต่อวัน ซึ่งสำหรับผมเนี่ยกลายเป็นกินเยอะกว่าเดิมมากๆ เพราะต้องกินหลายมื้อ อย่างผมเนี่ยคือต้องกินโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตเนี่ย2เท่าของน้ำหนักตัวนะครับก็เท่ากับประมาณ 190 กรัมต่อวัน ผมต้องกินเนื้อหมูวันละเกือบ 1 กิโลข้าวอีกครึ่งกิโลกว่าๆเพื่อให้ได้สารอาหารเนี่ยครบถ้วน ส่วนไขมันเนี่ยก็เท่ากับน้ำหนักตัว นั่นหมายถึงประมาณ 5-6 ช้อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่หิวแน่นอนครับ กินจนเบื่อเลยล่ะ อยากหุ่นดีต้องกินครับ จะได้มีแรงไปปั้นหุ่นกัน ตัวผมเองเนี่ยลุยมาได้ 4 เดือนกว่าแล้วก็ลงไปเกือบ 30 กิโล แล้วไม่มีวันไหนที่กินน้อยลงครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงลีนไขมันปั้นหุ่นแล้ว ใครเริ่มแล้วหรือกำลังจะเริ่มมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือต้องการให้ผมแนะนำก็จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับ